สงกรานต์ปีนี้มีปืนฉีดน้ำหรือยังนะครับแนะนำปืนฉีดน้ำอันนี้เลยนะครับเป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้าดูดน้ำอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับเราก็จุ่มหัวปืนลงไปในน้ำนะแล้วก็ดันไกไปข้างหน้านะครับ ตัวเครื่องจะดูดน้ำเข้าไปนะครับสามารถเติมน้ำได้หกร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะครับพอเติมน้ำเต็มแล้วก็จะพุ่งออกข้างบนแบบนี้นะเดี๋ยวจะลองฉีดให้ดูก่อนนะครับกดที่ไกได้เลย นี่คือความแรงของปืนฉีดน้ำอันนี้นะครับสามารถยิงได้ไกลมากถึง แปดถึงสิบ เมตรเลยนะสามารถกดยิงค้างต่อเนื่องก็ได้นะครับหรือว่าจะกดปล่อยกดปล่อยก็ได้นะครับนี่นะครับยิงได้ไกลเลยนะ ยิงได้แรงด้วยพุ่งออกแบบนี้เลยกดปล่อยกดปล่อยก็ได้นะครับกดปล่อยกดปล่อยหรือว่าจะกดค้างไว้ก็ได้ ยิงได้ไกลแบบนี้เลยนะครับระยะการยิงอยู่ที่ แปดถึงสิบ เมตรเลยนะยิงได้ไกลมากแบตเตอรี่ขนาด แปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับเล่นได้ต่อเนื่องประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับบรรจุน้ำได้มากถึง หกร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรเลยนะครับยิงได้นานแบบนี้เลยและด้านบนตรงนี้นะครับสามารถเปิดเติมน้ำได้นะเปิดจุออกมานะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปได้เลยส่วนจุดใส่แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะแบตเตอรี่นะครับขนาด แปดร้อย มิลลิแอมป์นะอันนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับจะมีสายไฟต่อกันแบบนี้นะครับสามารถถอดแบตเตอรี่ออกมาชาร์จแบตได้นะครับรีบกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยก่อนของจะหมดนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ